พี่คะ
นี่นุกน้องสาวตาหวานเองค่ะ จะไปได้ละ อย่าแม้แต่จะคิดนะคะหมอ
นี่แกจะไปกับเขาด้วยเหรอ โบ๊ะหน้าซะขนาดเนี้ย
มาแต่งหน้าเข้าเวรไม่ได้เหรอ
มันแสบรสชาติแม่งอย่างนี้นี่เอง